สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ 4 สิงหาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่เห็นตลาดยังติดอยู่ใน balance ซึ่ง balance มาแล้ว 12 วันนะครับ Trade Setup ที่ดีที่สุดของเมื่อวานนี้ หลังจากที่เราเห็น Seller Active ที่ Balance High นะครับ ลงมาปุ๊บเมื่อวานนี้ ตอนที่ราคานั้น pull back กลับไปที่ Initial Resistance นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับการ short นะครับ จากนั้น Target ก็คือขอบล่างของ Balancing Area และไม่ใช่เท่านั้น เรายังสามารถเทรด long side ตอนที่ราคานั้นลงมาถึง Initial Support ได้ด้วยสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ตลาดยังติดอยู่ใน Balancing 12 วัน ตราบใดที่ยังติดอยู่ใน Balancing นี้ ขอบบนขอบล่างคือ Good Trade Location ซึ่งในเคสนี้นะครับ ตลาดนั้นอยู่ใกล้ Balance Low เพราะฉะนั้นที่นี่ตราบใดที่ไม่เบรกออกจาก Balancing ลงด้านล่าง แถวๆนี้จะกลายเป็น Good Trade Location ของ Buyer แล้วตรงกลางระหว่าง Range นะครับ คือพื้นที่เสี่ยงในการเข้าเทรด ทีนี้ถ้าหากว่าราคานั้นสามารถ break down ลงมาใต้ Balancing 12 วันนี้ได้ แล้ว break down ได้สำเร็จ จะทำให้ Market Context ใน Short Term เปลี่ยนนะครับ เราจะมี One Time Framing Down ใน Daily Time Frame ตลาดจะเปลี่ยนจาก Balance Phase กลายไปเป็น Imbalance Phase Daily Time Frame จะกลายเป็น One Time Framing Down Short Term Bias จะกลายเป็น Bearish นะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามันเบรกลงมาได้ มันก็จะมีสิทธิ์ expand range ลงไปได้ค่อนข้างไกลนะครับ โดยมี target เบื้องต้น อยู่ที่ support zone นี้ 99809 ถึง 1.00008 ในกรณีที่เบรกได้สำเร็จนะครับ แต่ถ้าหากว่าพยายามเบรกแล้ว fail back กลับขึ้นด้านบนที่ขอบล่างของ balancing ก็จะยังเป็น good trade location สำหรับ buyer อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเบรกลงมาปุ๊บ เสร็จแล้วกลับเข้าไปกลายเป็น fail break down target ก็คือขอบบนของ balancing นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่เบรกขอบล่างคือ good trade location ของ buyer แต่ถ้า break down ลงมาได้สำเร็จ การเทรดสวนโมเมนตัมที่มัน break down ลงมาเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงสูงมาก ไม่ควรเทรด long side นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์นะครับ เมื่อวานนี้ เนื่องจากว่าเรามี short term bias เป็น neutral bearish แล้ว fail breakout pattern ยังไม่จบ pattern นะครับ เพราะราคานั้นยังลงไปไม่ถึงขอบล่างของ balancing area เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรโฟกัสไปที่ short setup เป็นหลัก โดยโอกาสที่ดีที่สุดในการ short นะครับ นั่นก็คือตอนที่แท่งนี้ ราคา pullback กลับขึ้นด้านบนครั้งที่ 1 เห็นว่าขึ้นไปไม่ถึงขอบบนของ balance ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งที่ 2 แล้วเบรก high นี้ไม่ได้นะครับ ก็คือที่ 22074 ทำให้พื้นที่ตรงนี้กลายเป็นภาษาเทคนิคเขาเรียก poor high นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้เบรกไม่ได้ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการ short จากนั้นเนื่องจากว่าเรามี short term bias เป็น neutral bearish neutral นี่แหละ มันบอกเราว่าไม่ควร hold trade นานนะครับ เพราะฉะนั้นพอมัน break initial support ลงไปสู่ support zone 20975 ถึง 21054 lock profit ที่นี่ จากนั้นจบเทรดนะครับ ไม่มี long trade setup เนื่องจากว่า short term bias เป็น neutral bearish แล้ว fail breakout pattern ยังไม่จบนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ ตลาดยังติดอยู่ใน balance ซึ่ง balance มาแล้ว 6 วัน แล้ว short term bias ก็ยังคงเป็น neutral bearish อยู่ เนื่องจากว่า fail breakout pattern ยังไม่จบนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงกลางมีความเสี่ยงไม่ควรเข้าเทรดแถวๆตรงกลาง range นะครับ จะให้ดีที่สุดถ้าราคานั้น pull back กลับขึ้นด้านบน เช่น HVN นะครับ หรือ Initial Resistance Zone ถ้าดีกว่านั้นคือขอบบนของ balancing ควรหาโอกาส short นะครับ จากนั้นเรามี neutral bearish neutral มันบอกเราว่าไม่ควร hold trade นาน เพราะฉะนั้นสมมุติถ้ามันเบรกลงมาใต้ initial support พอลงมาถึง support อันต่อไปก็ lock profit เอาไว้ก็น่าจะดีกว่านะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังติดอยู่ใน balancing range นี้ ขอบบนขอบล่างของ balancing คือ good trade location แต่เนื่องจากว่า fail breakout pattern ยังไม่จบ ตราบใดที่ราคายังลงไปไม่ถึงขอบล่างของ balancing short setup ดีที่สุดสำหรับปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ เมื่อวานนี้trade setup ที่ดีที่สุด ก็คือการเทรด long side นะครับ ตอนที่ราคานั้นลงมาสู่ เนื่องจากว่า daily เราติดอยู่ใน balance 4 วันนะครับ เมื่อวานนี้ 3 วัน short term bias เป็น neutral เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบบนขอบล่างของ balance คือ good trade location เคสนี้ balance low คือ good trade location ของ buyer เพราะฉะนั้นตอนที่ลงมา test ที่นี่ โอกาสคือการเข้าเทรด long side จากนั้นพอราคาขึ้นไปถึง pre market resistance 1767 ถึง 1770 เนื่องจากว่าเรามี neutral bias เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือไม่โฮนานนะครับ take profit ที่นี่เลย จากนั้นพอกลับลงมาที่เดิมที่ balance low เราก็มี long trade setup อีกครั้งหนึ่งบริเวณนี้นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิม ตอนที่ราคานั้นกลับขึ้นไปที่ pre market resistance ของเมื่อวาน เราก็ lock profit นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้นะครับมันคาบเกี่ยวกับการเปลี่ยนวันตอนกลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เทรดดึกไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้เข้าเทรด long side ที่นี่ โอเค มาสู่วันนี้ ตลาดยังติดอยู่ใน balance นะครับ เพราะฉะนั้น short term bias ก็จะยังคงเป็น neutral อยู่ หมายความว่าขอบบนขอบล่างของ balancing ยังเป็น good trade location อยู่ แล้วตรงกลางระหว่าง balancing range คือพื้นที่เสี่ยงในการเข้าเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ real time ตลาดอยู่ตรงกลาง range เป๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าเทรดแถวๆนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่า reward to risk ratio ไม่ดี ในขณะเดียวกัน stop loss วางแคบก็ไม่ได้ ต้องวางค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือรอให้ราคานั้นวิ่งไปที่ good trade location ไม่ว่าจะเป็นที่ balance high หรือว่าที่ balance low เพราะตราบใดที่ตลาดยังไม่เบรกออกจาก balance นี้ที่ high และ low ของ balance คือ good trade location นี่คือทองคำสำหรับ Bitcoin นะครับ ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆ เพราะตลาดยังติดอยู่ใน range แคบๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกปฏิกิริยาตอน test ทั้ง 2 โซนนี้ออกมาเป็นยังไงมันจะช่วย set short term bias ให้เราเมื่อวานนี้นะครับมันกลับขึ้นไปที่ resistance ใกล้สุด แต่ไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น seller กลับเข้ามา short ลงมาที่ไหน ลงมาที่ support zone นะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดยังติดอยู่ในนี้ นี่ก็ balance มาแล้ว 1 2 3 วันนะครับ ขอบบนก็คือ resistance ขอบล่างก็คือ support คือ good trade location แต่ถ้าสามารถ break แล้ว hold อยู่ได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็น่าจะ expand range ขึ้นไปได้ค่อนข้างดี เช่นเดียวกับด้านล่าง ถ้า break ลงมาใต้ support zone นี้ก็น่าจะ expand range ลงไปได้ค่อนข้างดี เพราะว่าจากที่ดู price action คาดว่าที่บริเวณแถวนี้นะครับ จะมี stop loss ของ long side วางอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นเดียวกันกับด้านบน โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ